สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ <coughs> ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ พระบ้านๆราคาแบ่งปันครับแต่บางองค์ก็มีราคานิดนึงนะครับ แต่พี่ลองดูหน้าพระเอาเองก็แล้วกันครับ องค์แรกครับ เป็นพระเนื้อดินของ หลวงพ่อโบ้ยไหมครับอย่างนี้ เป็นเนื้อดินที่เก่าแห้งนะครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์ครับ หลวงพ่อจันทร์นะครับ พี่ดูกระแสโลหะกระแสเนื้อ ดูความเก่ารอยแตกของโลหะครับ ดูตามซอกครับ มีเม็ดเดือด ขี้เบ้าอะไรก็ชัดเจนนะครับผมว่า พี่ดูเนื้อ กระแสโลหะเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ1,500ครับ ต่อไปครับ เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตครับ เป็นเนื้อทองเหลืองครับ เป็นเนื้อทองเหลืองที่เก่านะครับ พี่ดูความเก่าดูเนื้อกระแสเนื้อ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ เป็นปิดตานกฮูกอย่างนี้ครับ พี่ดู ไม่รู้ของเกจิท่านใดนะครับ แต่พี่ดูความเก่าครับ ดูตามซอกดูเนื้อ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ก็900ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งฐานสูงครับ องค์นี้ อยู่ในกรอบวินเทจเก่าๆเลยครับ มองหน่อยนะครับ พี่ดูกระแสเนื้อดูความเก่าครับ อยู่ในกรอบวินเทจเนี่ย องค์นี้ขอ1,600ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านไม่รู้ปีไหนครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่ารอยปิ ดูหน้าดูตาอย่างนี้ครับไม่รู้วัดไหนนะครับ ดูไข่ว่านขึ้นครับ ดูง่ายนะครับผมว่า องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด เตารีดครับไม่รู้ปีไหนนะครับพี่ดูหน้าตาอย่างนี้ครับ แต่พี่ดูความเก่าดูกระแสเนื้อครับ ดูตามซอกครับ ผิวยังไม่ค่อยเปิดเลยนะครับ ข้างในเป็นเนื้อสีแดงนะครับ พี่ดู ดูช่อ องค์นี้ขอ1,700ครับ ต่อไปครับ เป็นศิวลีหลวงพ่อกวยครับ พี่ดูเนื้อดูพิมพ์ครับดูไข่ดินขึ้นครับ ขึ้นไข่ดินดินแห้งครับ องค์นี้ขอ 1,800ครับ นี่ถ้าพี่พาไปปล่อยต่อหรือยังไงไปอีกไกลครับศิวลีองค์นี้ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อน้อยครับ ขอน้ำเต้า พี่ดูเนื้อดูกระแสโลหะ พระหล่อโบราณครับดูง่ายนะครับผมว่า ความเก่ามันทำกันไม่ได้อยู่แล้วครับ คือผมจะดูความเก่าเป็นหลักครับ พี่ดูถ้าอย่างนี้ไม่เก่าอีกไม่รู้ว่าไงแล้ว องค์นี้ขอ 1,700ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กรรมการมาอย่างนี้ครับ แต่พี่ดูเนื้อ ดูหน้าดูตาดูความเก่าครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับผมว่า ดูหน้าดูตาแห้งครับ มือจะสั่นหน่อยนะครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระชัยพรหมสอนรอดครับ พี่ดูเนื้อดูหน้าดูตา ดูความเก่าครับ ดูคราบขี้เบ้าเลยครับ เป็นธรรมชาตินะผมว่า ผ้ายังสวยอยู่เลยรอยสึกนิดเดียว พี่ดูกระแสโลหะดูเนื้อ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นอุปคุตเนื้อสำริดครับ เป็นกิ่งตั๊กแตนไหมแบบนี้ พี่ดูเนื้อ เป็นเนื้อสำริดครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินแม่พิมพ์แต่งนะครับ แต่พี่ดูเนื้อดูกระแสโลหะ ดูความเก่าครับ แห้งเก่าเดิมๆนะครับ องค์นี้ขอ 1,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระแถวกรุงเทพครับไม่รู้วัดไหน เป็นพิมพ์เล็บมือไหมครับอย่างนี้ พระลงกุครับ พี่ดูพิมพ์ดูทรงครับ คาบกุเลยครับ แห้งเดิมๆเป็นธรรมชาติเลย องค์นี้ขอ 1,800 ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับ พี่ดูคราบความเก่าตามซอกครับ พี่ดูเนื้อด้านในก็ได้รอยแตกครับ คือเก่าแน่ครับ ถ้าอย่างนี้ไม่เก่าอีกไม่รู้ว่ายังไงครับ ดูตามซอก ดูข้างในร่องที่ร่องแตกครับ อาจจะไม่สวยนะครับ แต่พาไปใช้พุทธคุณได้เลยนะผมว่า องค์นี้ขอ 1,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อปานขี่ ปลาจีนไหมแบบนี้ ลงรักไว้ครับ พิมพ์นี้หายากนะครับ ลงรักแดงเลยนะ พวกพี่เคยเห็นไหมครับคือ หลวงพ่อปาน ไอ้ลงรักแดงไหมครับ รอยกระเทาะนิดเดียวครับ องค์นี้ขอ 4,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อว่านอีกองค์ครับ เป็นพิมพ์คำการคล้ายๆองค์แรกเลยครับ แต่พี่ดูคราบความเก่าครับ กระแสเนื้ออะไรแห้งครับ ดูด้านหลังครับ องค์นี้ขอ 3,000 ครับ แล้วมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นวัดพลับครับ พี่ดูเนื้อดูคราบแป้งครับ ดูเนื้อดูลักลงลักดำครับ รอยปี ธรรมชาติพระก็ ไม่ยากนะครับผมมาดูพี่ดูความเก่าดูตามซอกครับ คราบแป้งเดิมๆเลยครับ องค์นี้ขอ 4,000 ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ